สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Legendary Football นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ก็จะเป็นเกมมือถือฟุตบอลมาใหม่เนาะแต่ว่ายังเป็นแค่เวอร์ชัน Closed Beta หรือว่าตัว test เท่านั้นเองเนาะจะเปิดทดสอบประมาณ 10 วันนะครับบอกเลยว่าตัวกราฟิกในเกมนี้ทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นกราฟิกในเวอร์ชันมือถือจริงๆนะครับเนี่ยที่ทุกท่านเห็นอยู่นะตอนนี้นะนี่ก่อนที่จะเริ่มแข่งเห็นว่า ทีนี้เรามาดูบรรยากาศ gameplay กันไปบ้างนะครับไม่ใช่ไปบ้างเรามาดู ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ gameplay กันนะผู้ชมครับนี่
What a brilliant steal.
แย่งครับ นี่ไปครับ ฟึบ โอเค ส่งครับ ส่ง ดูครับส่งฟึบเสียงพากย์ก็มีนะถ้าเป็นนักเตะดังๆอะไรแบบนี้นะ
A powerful long shot.
โอ้โหเรียบร้อยครับ
Goal!
นี่ ยิงเข้าไปแล้วนะครับนะ
His superior shooting skills.
นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว เขาเรียกอะไรตัวนักเตะนะถือว่าโมเดลถือว่าใช้ได้อยู่นะครับตัวกราฟิกเนี่ยดูดิ ผมว่าภาพสวยอยู่นะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ดูครับ นี่ แต่ต้องบอกอย่างนี้นะเกมนี้เวลายิงอ่ะถ้าเป็นเกมฟุตบอลปกติครับมันจะล็อกเหมือนจะมันประมาณว่าล็อกให้ลูกบอลเข้ากงเข้ากรอบอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่รู้สึกเกมนี้รู้สึกมันจะยิงยากนิดนึงนะในความรู้สึก ผมนะครับ
Passing the ball to the left.
อันนี้ก็ต้องบอกกันอย่างนี้เนาะบางคนอาจจะชอบก็ได้แบบนี้ แย่งได้แล้วไปครับวิ่งครับ ไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลากมาคนเดียวเลยครับผมมาแล้วมาแล้ว ส่งไหมไม่ส่งครับไม่ใช่ไม่กดนะ
Here's a shot.
เรียบร้อยครับผมโอ้โห
Fabulous goal.
หน้าประตูแบบจอ
Looks like a goal. Looks like a killer.
<laughs> อย่ากดปาดใช่ไหม ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ โอเค และอีกอย่างหนึ่งนะครับเกมนี้จะมีการบังคับ2แบบเนาะไอ้ที่ผมใช้อยู่จะเป็นการบังคับแบบ4ปุ่มนะครับเดี๋ยวผมเปิด3ปุ่มให้ดูเนาะอันนี้จะเป็นการบังคับแบบ3ปุ่มนะผู้ชมครับทางด้านขวามือเห็นไหมครับมันจะมีปุ่มอยู่แค่3ปุ่มเนาะถ้าปกติที่
Ready to attack on the left flank.
เราเล่นกันจะมี 4ปุ่มใช่ไหมครับมันจะมีปุ่มวิ่งหายปุ่มวิ่งมันจะอยู่ที่ D-pad เวลาที่เราหันจออะไรแบบนี้นะครับหันซ้ายหันขวาแบบนี้เนาะเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็คือเรากดรูดไปมันจะวิ่งเร็วให้เองอัตโนมัติเนาะอันนี้แล้วแต่ว่าใครชินแบบ4 ปุ่มหรือว่าแบบ3
Players are about to do something in the middle.
ปุ่มเนาะ นี่ ปุ่มยิงเหมือนกันเลยนะครับ
A rocket from distance.
นี่ ไม่เข้านะครับก็ดูบรรยากาศ gameplay กันไปประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนของตัว gameplay เกมนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับเรามาดูโหมดต่างๆภายในเกมกันดีกว่าว่ามีโหมดอะไรบ้างเนาะโหมดการเล่นจะอยู่ทางด้านขวาล่างตรงนี้เลย Kick Off นั่นเองท่านผู้ชมก็จะมีโหมดที่เป็นโหมดเก็บตารางคะแนนนะครับเก็บคะแนนต่างๆเนาะจะเห็นผมอยู่ที่อันดับ12นะครับอันนี้ไม่ได้เล่นนะอันนี้เข้าแล้วออกนะครับเพื่อที่ จะได้ปลดล็อกโหมดต่างๆ มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะคือเข้าและออกไอ EXP มันก็ขึ้นเนาะสำหรับใครที่อยากจะปลดล็อกนะครับ <laughs> ก็จะเห็นว่า 30 หมดเลยนะครับสำหรับโหมดตรงนี้ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น real time match นะครับ ก็คือเรากด match ตรงนี้ปุ๊บมันจะจับคู่ห้องกับผู้เล่นอื่นนะครับ ผมเข้าไปลอง test มาแล้ว ก็คือมันจะจับให้ auto นะครับ จับเร็วอยู่เนาะถือว่ามีคนเล่นประมาณพอสมควรเลย ต่อมาก็จะเป็น ranking นะครับ แน่นอนนะครับ ชื่อนี้ก็บอกอยู่แล้วนะ เป็นการแข่ง rank นั่นเองนะครับ เพื่อหาพวกอันดับ แล้วก็ของรางวัลมากมายอยู่ใน rank เลยนะครับ ต่อมาตัวนี้นะครับ ตัวโหมดข้างล่างขวาตรงนี้นะครับ ตัวโหมดนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับวิธีการเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็คือ ให้เราสร้างรหัสขึ้นมา แบบนี้อย่างเช่นผม เอารหัส 1255 นะครับ แล้วกด match แล้วก็ให้เพื่อนใส่รหัสไอ้1255 เมื่อกี้แล้วเข้าโหมดเดียวกันมานะครับ มันจะเจอกัน อันนี้ผมไม่มีเครื่อง test นะครับ เพราะเกมนี้มันค่อนข้างกินสเปคเนาะ ก็ประมาณนี้วิธีการเล่นกับเพื่อนนะครับเนี่ย นะโหมดหลักๆก็จะมีเท่านี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะมีตัวกิจกรรมอยู่ตรงนี้นะครับ Live Event นะครับ นี่ก็จะมีกิจกรรมที่ได้ของรางวัลต่างๆนู่นนี่นั่นเนาะ แล้วเกมนี้ยังมีระบบกาชาด้วยนะครับ มาที่ Market ตรงนี้ นี่ agent ตรงนี้นะครับ ก็คือกาชาดีๆนี่เองนะครับสำหรับ agent เนาะ เนี่ยก็จะมี striker นะครับมันแบ่งเนาะอย่างเช่น striker นะครับพวกหน้าเป้าอะไรพวกนี้นะ อันนี้กองกลางนะครับ อันนี้กองหลัง แล้วก็มีแบบฟรีกับแบบเสียเงินนะครับ เดี๋ยวลองแบบฟรีด้วยนะกดแบบฟรีนะ เวลาเลือกนะครับ กาชาแบบนี้นะครับ มันจะมีแบบโชว์การเล่นบอลแบบนี้ skip ไม่ได้ ไม่ชอบนะครับ อยาก skip <laughs> คือผมอยาก skip นะแล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าได้นักเตะคนไหนนะครับ นี่ก็ได้แบบนี้มาเนาะนะ อันนี้ก็มีฟรีด้วยนะกองกลางยังมีฟรีอยู่นะครับ คือผมยังไม่ได้กดไง กดแค่ตัวกองหน้าไปคนเดียวเนาะ ตามที่ระบบมันบังคับ เรามาดูกันครับว่าจะได้ตัวดีๆหรือเปล่า ฟึบโอ้โห เลี้ยงมาขนาดนี้นะ มันต้องรอยิงด้วยนะบางที <laughs> เฮ้ยเซ็งเซ็งส่งอ่ะส่งไหมส่งครับ มาแล้วนะครับ ใครวะเนี่ย ไม่รู้จักอะ เราไปกองหน้าแล้วเรากด600เลยนะครับ เงินเรามี800นะ เอาแบบ10ตัวเลยนะครับ นี่ ฟึบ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  อันนี้จะเป็นการ์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำพวกการ์ดต่างๆอีกทีนึงเนาะ อันนี้ครับ ไม่รู้จักสัก1ตัวเลยนะครับ สักตัวนั่นแหละ โอเคเนาะ อันนี้เป็น agent นะครับ ต่อมาก็จะเป็น scout เกมนี้นะครับ จะใช้การ์ดไอ้ที่เรา drop มาจาก ไอ้เปิดกาชาเกลือครับ แล้วเลือกการ์ดมาเห็นปะทางด้านขวามันจะมี stat อยู่นะ โอกาสได้ stat 50บวก 65% นะครับ เนี่ย 25% ได้ 73บวก 79บวกได้ 10% นะครับ 80 0 นะครับ 84 0% เนาะ เนี่ยใส่ไปแบบนี้2ใบยังแบบยังไม่ได้ 84 เยอะเลย โหยังไม่ได้เลยนะครับใส่ไปขนาด3ใบแล้วนะ84บวกยังไม่มีเลยนะผู้ชมครับอันนี้ได้79บวกบวกเนาะแล้วก็เราต้องใช้เงินตรงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 20,000นะเรากดเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงนี้เราจะได้นักเตะ ดีๆแล้วแบบบราซิลด้วยนะครับอาจจะเป็นเนย์มาร์ก็ได้นะผู้ชม เนย์มาร์ stat ขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ใช่หรือเปล่า มันคือผู้ใดเขาคือผู้ใดโน เนี่ยครับประมาณนี้เนาะในส่วน legend นะส่วน market ยังไม่เปิดนะรอระบบเปิดหรือว่ารอเกมเปิดจริงๆนะครับยังไม่มีโหมดตรงนี้อยู่นั่นเองนะครับผม นอกจากนี้นะครับตัวเกมยังมีโหมด training นะครับอยู่ด้านซ้ายล่าง training ก็คือเอานักเตะที่ เรามีอยู่นะครับมาอัปเกรดเนาะ ก็หาตัวที่เราใช้แล้วกันนะครับมาอัพเลเวลตรงนี้ เดี๋ยว ตัวที่ผมใช้กัน เอาแบบ stat ดีๆดูดิ นะผมเจอแล้วนะครับอันนี้จะเป็นกองหน้าที่ใช้อยู่เนาะEXP นะครับแล้วก็เพิ่มแบบนี้ไปมันก็จะเพิ่มเลเวลให้ใช่ไหมครับ เพิ่มเลเวลให้อ่ะเรากดอัพเลเวล ฟึบแบบนี้นะครับก็คือเป็นการเพิ่มเลเวลนักเตะนั่นเองสำหรับเมนูตรงนี้ โอเคเลเวล4นี่ก็คือเป็นตีบวก อีกเหรอแล้วก็มีเมนูการอัปเกรดตรงนี้ด้วยนะครับเมนูการอัปเกรดตรงนี้ก็จะมี ต้องเป็นนักเตะที่มีการ์ดนะครับถ้าเรามีการ์ดตัวอัปเกรดมันจะใช้การ์ดอัปเกรดตัวนี้เนาะ นี่นะเรากดอัพดูนะอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะมันจะได้ stat ทางด้านขวามือมานะครับ ว่าจะเพิ่มอะไรบ้าง โอ้ยมันกดเองได้เลยเหรออันนี้ยังไม่ได้ลองนะเพราะว่ามีใบเดียว มีใบเดียว โอ้มีการเพิ่ม jump ball control นะครับสมมติว่าผมอัพ ball control เนาะ เฮ้ยมันลงแบบนี้ได้เลยเหรอ confirm อย่าบอกนะเดี๋ยวลองดู stat ดิ detail ดิ ใช่ท่านผู้ชม <laughs> มันคือการอัพ stat แบบเราจะเอาเองก็ได้นะนี่ผมลองอัพดูเฉยๆนะ ball control อัพไป100 เฮ้ยหรือว่าอัพฟรีคิกอะไรแบบนี้นะหรือจะอัพ stat อื่นๆนี้ก็ลองดูนะครับถือว่าเจ๋งอยู่นะสำหรับตรงนี้ท่านผู้ชม สามารถเอามาปรับใช้กันได้เลยเนาะแล้วก็น่าจะอัพอีกเราก็ต้องหานักเตะตัวเดิมนะครับเหมือนการเล่นเกมพวก RPG เลยนะที่หานักเตะตัวเดิมมาใช้ในการอัปเกรดในการเพิ่มดาวนั่นเองนะก็ คร่าวๆหลักๆจะมีประมาณนี้สำหรับเกมฟุตบอลตัวนี้นะผู้ชมครับก่อนที่จะจากกันไปเช่นเดิมนะเราไปด้านขวาบนนะจ๊ะแล้วก็เมนูนะครับตัวนี้ กราฟิกอยู่ที่ Ultra นะครับแล้วก็มี 60 fps นะครับเปิดให้หมดเลยมือถือใครไหวคาเมล่านะครับอยู่2แบบเนาะแบบ fix กับแบบ dynamic อันนี้ก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับเอามุมมองไหนลองปรับกันดูนะผมชอบประมาณนี้แหละ ไม่ใกล้ไม่ไกลจนเกินไปใครชอบแบบใกล้ๆก็มีนะครับ แล้วก็ control อย่างที่บอกไปมันมี2ปุ่มนะครับมันจะมีแบบ3ที่ผม test ให้ดูเนาะแต่ว่าตอนแรกผมเล่น4นะครับแล้วก็เล่น3หรือใครจะปรับปุ่มเองก็ได้ก็มีให้ปรับเหมือนกันนะครับว่าจะเอาแบบไหนมาปรับอะไรแบบนี้เนาะก็ต้องเลือกก่อนอย่างเช่นเราจะเอา4ปุ่มมาปรับก็แค่ปรับขนาดอะไรแบบเนี้ย ก็มีให้ปรับเหมือนกันเนาะ โอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม